ผมนาโอมิยาเหมือนเดิมครับวันนี้ วันนี้ปลากระพงตันปลากระพงตันเลยครับผม วันนี้มาที่แปดริ้ว น่าจะเป็นบางค้าถ้าจะไม่ผิด ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้ว <coughs> เรามาที่บ่อภาคภูมิ วันนี้เดินทางมาจากพัทยาชลบุรี มาถึงบ่อภาคภูมิประมาณเจ็ดโมงตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงละเจ็ดโมงครึ่ง ก็จะเริ่มแล้ววันนี้บ่อภาคภูมิฟาร์มนี่ปลากระพงไซส์ไซส์โลถ้าจะไม่ผิดน่าจะไซส์โลเทพ วันนี้ปลากระพงไซส์โลน่าจะมีอยู่ราวสัก เห็นพี่เอนะพี่เอ <laughs> ขออนุญาตเอ่ยชื่อหน่อย มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยโล ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ภาคภูมิฟาร์มจะเป็นยังไง จะเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่า หรือว่ายืนผิดจุด <laughs> ยืนผิดชีวิตเปลี่ยนใช่ไหมเทพ
คือชีวิตชีวิตเปลี่ยนครับ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรเพื่อนๆ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆตามมาดูฝากติดตามมาดูนะครับว่า Omiya Fishing เป็นยังไงวันนี้ เดี๋ยวตามมาดูครับผมใกล้แล้ว ครับเทพเป็นไงครับวันนี้
เต็มที่ครับวันนี้
วันนี้กี่ตัวดีครับ
อย่าถามครับ
ฮะ
อย่าถามครับวันนี้พร้อมเจ็บ
วันนี้เตรียมพร้อมมาแค่ไหนครับเนี่ย
เต็มร้อยครับวันนี้มาวัดดูคันใหม่ดูครับ
โอเคดูคันใหม่โอ้โหนี่ตอนนี้เทพเขาคันมาเพียบเลยวันนี้
มาลองคันใหม่ดู
พกความมั่นใจมาเพียบ
ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
นี่ โอ้โหสุดยอดนี่สมาชิกใหม่ Omiya Fishing
วันนี้เจ้านายไม่มาเดี๋ยวตกให้เจ้านายดูวันนี้
ตกให้ใครดูเนี่ยมีข้อความส่งไปถึงใครไหมเนี่ยวันนี้
มีมีมีฝากให้เจ้านายได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ทำให้ดูว่าเขาตกปลาเขาตกไง
ยังไง อ๋อโอเคครับผมนี่ครับ เทพวินอ่า ฮีนเอกครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะเอกก็
ปลาช่อนครับอ่ามันได้กันเยอะ
ตามมาทุกทริป แต่มาดูบรรยากาศโดยรวมดีกว่าวันนี้บรรยากาศดีมากเลย สวัสดีครับน้าโต้งเทพช่อน
นี่ครับ
นี่อันนี้น้าโต้งสุดยอดจริงน้าโต้งนี่ทุกสนามเหมือนกันสนามแข่งนะ
แห้ว
ผมยังงงอยู่ว่า วันนี้มาผมมาอยู่สนามนี้ได้ยังไงเนี่ย วันนี้เขาไม่มีรางวัลนะน้าโต้ง
เอาครับวันนี้เอาป้าครับ
<laughs> โอเคมาดูกันใกล้ได้เวลาแล้ว วันนี้นี่มีบ่อให้ตกปลาช่อนฟรีด้วยนะนี่เพื่อนๆสมาชิกก็ เริ่มเดินมาตกปลาช่อนกัน ก็มีปลาช่อนน่าจะไซส์สวยบ่อบ่อก็สวย เริ่มขึ้นละปลาช่อนเริ่มขึ้นละ สวัสดีครับเทพปลาช่อน น้องปลาวันนี้น้องปลา
สวัสดีครับ
น้องปลาได้ปลาช่อนยังครับ
ได้แล้วครับ
ตัวใหญ่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใหญ่พี่มา
สุดยอดเลยนะเจอเทพปลาทีหนึ่ง ไม่ไม่ใช่เทพปลาดิเทพหมึก
<laughs> นานๆนานๆออก
โอ้โหสุดยอดจริงโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานน้าปลาต่อว่าวันนี้ปลาช่อนเป็นยังไง
นานๆออกครับผม ครับผม
โอเค
หวานๆครับนะโอ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ สวัสดีครับเอิร์ธ ไม่เจอกันเลย
ช่วงนี้ห่างหายนิดนึง
โอเคโอเคเจอกัน นะบูม บูม มาใครอะมากับพี่กล้วยเหรอสวัสดีครับพี่กล้วย สวัสดีครับ โอเคก็ทักทายเพื่อนเพื่อนสมาชิก ก่อนตกก็เป็นบรรยากาศที่ดีเหมือนเดิมการตกปลาบุฟเฟ่การตกปลาธรรมชาติมีเพื่อนมีพี่มีน้องทักทายพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีของการตกปลาเดี๋ยวตามมาดูกันต่อว่านี่ดูสภาพบ่อเป็นยังไงนี่สภาพบ่อ บ่อน่าจะอยู่ราวสักถ้าดูไม่ผิดได้ประมาณสี่ไร่ เพื่อนสมาชิกก็มาใกล้จะครบแล้วล่ะ เห็นเจ้าของบ่อแจ้งว่า ขาดอยู่ประมาณสองคันก็ใกล้จะได้เวลาละ <laughs> ครับผมมาดูสภาพโดยรวมวันนี้ น้ำสวยมาก โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ Omiya Fishing ทีมจะเป็นยังไง ตามชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องไกลไม่ต้องไกล ไม่ต้องไกล บินข้างหน้าเลย ข้างหน้าข้างหน้า
ครับผมโอมิยาครับผมวันนี้แหมภาคภูมิฟาร์มก็สนุกน้ำเดือดนี่โหกระจายมากแต่วันนี้ต้องบอกว่าเรา ยืนผิดจุดไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร วันนี้มาถึงจุดละแล้วก็ตกมาเรื่อยๆตอนนี้ประมาณบ่ายโมงละได้แก่เวลาละปลาก็เริ่มเงียบมากเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ Omiya Fishing ทำสกอร์ไปได้กี่ตัวตามมาครับผม โอ้ได้เหมือนกันนะ ก็ วันนี้ วันนี้น่าจะเก็บสกอร์มาได้ยี่สิบบวก ยี่สิบบวก ครับผมก็วันนี้จบสกอร์ที่ยี่สิบบวกแน่นอนไม่ต้องห่วงถือว่ารอด แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปด้านหน้าของ Omiya Fishing สวัสดีครับผม